แม่เวียงเข้าเมืองมาซ่อมโทรศัพท์ค่ะ ลืมถ่ายตอนซ่อม ทางนู้น เจ วาย Phone Service ที่แม่เวียงซ่อม ซ่อมเสร็จแล้วมานั่ง รอรถกลับบ้าน มาเดินตลาด ซื้อของมาเยอะแยะหมดเลย เห็นอีหยังก็อยากเนาะ อันนี้เขียด ซื้อเขียด ผักแก่นขม ผักแก่นขม หรือว่าผักด่างขม เขียด พี่น้อง เพิ่นไปซื้อเขียด เขียดน้อย ตายแล้วเพื่อ เพื่อฮอดบ้านแค่นี้ก็ตายแล้ว อืม เพื่อค่ะ เพราะท่านได้ขี่ออกแล้วมันตายก่อนล่ะ เขียดน้อย เขียดน้อย เขียดบักแอ้น้อย เมื่อออมใส่ผักแกงขม ซื้ออิหยังแหน่ นี่ก็ดักแด้ ดักแด้ ซื้อดักแด้ ที่ละคันเข้ามาในเมืองก็ได้ เห็นอันใดก็อยาก อันนั้นก็ นี่ก็อยาก อันนั้นก็อยาก ซื้อผัก ซื้อผักแป้น ผักแป้นหรือผักกุ้ยช่าย ไปเฮ็ด เฮ็ดขนมกุ้ยช่าย ทำขนมกุ้ยช่ายกิน กระเทียม ดักแด้ นี่ <laughs> ของ ถั่วพู ถั่วพูก็ซื้อ เพราะว่ามักกินถั่วพู อันนี้หวาย ยอดหวาย ไปแกงใส่กัน อันนี้หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ ไปเฮ็ดหอยทอดกิน น่ะแม่เวียง กินจุบกินจิบกินจุบจิบ เห็นหยังก็อยากกิน อันนี้ ผักหวานกับเห็ด เห็ดขอนกับผักหวาน ไปแกงใส่กันกับหวายนี่ แกงใส่กันกับหวาย ยอดหวาย อืมได้ เสื้อผ้ามือสอง บ่แม่นกางเกงได้กางเกงไปให้ปังปอนนุ่งทำงาน กางเกงมือสองไปใส่ทำงาน ตัวละสามสิบห้าบาท ได้มาห้าโตว <laughs> ห้าตัวพอนำร้อย เจ็ดสิบ ลดให้ตั้งห้าบาทว่าซั้น ลดให้ห้าบาทว่านี่แหม บ่ายสามรถจั่งสิออกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็สิเที่ยง ใกล้สิบ่ายโมง บ่ายโมงแล้วก็บ่ายสองบ่ายสามอีกสองชั่วโมง นั่งท่ารถจั่งสิเมือ ได้เมือบ้าน โอ้ยตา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 ย ตายค่อยตายบักหลายกับเก้ ค่ะ เวียงจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ นั่งท่ารถวดไปสองชั่วโมงพู้นล่ะ